ร้อยยี่สิบเอ็ด ปีอยากทราบว่าแล้วเราไปรู้สูตร ร้อยยี่สิบเอ็ด ปีมาจากไหนอะคะ
จริงๆสูตรนี้เป็นตำรับของคุณหญิงนะครับคุณหญิงแม้นศรีศรีธรรมราช
ค่ะ
อาจารย์สอนการเรืองพระนคร
อ่า
ทีนี้เป็นญาติผู้ใหญ่ของภรรยาจริงๆเนี่ยเราทำร้านอาหารอยู่แล้วใช่ไหมครับก็มีการผสมผสานระหว่างสองครอบครัวครอบครัวของผมกับภรรยาใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 อ่า
แล้ววันหนึ่งเนี่ยที่เราได้มีโอกาสมาประกวดแม่ยายนะครับ
อ่า
ชอบทำมัสมั่นซึ่งจริงๆ
มัสมั่นอ่า
ร้านเราเนี่ยที่ที่จังหวัดน่านเนี่ยก็ไม่ได้มีเมนูนี้แต่พอทำปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเมนูนี้เข้าไปประกวดโครงการเชฟไทยสู่ครัวโลก
อ๋อ
นะครับ
แล้วก็ได้รางวัลด้วย
ชนะเลิศเป็นอันดับหนึ่งของประเทศครับ
โอ้โห
ก็นี่ไงด้วยสูตรมัสมั่นซึ่งเป็นสูตรโบราณโบราณนี่แหละ
ใช่ครับ ตกทอดมารุ่นต่อรุ่นเลย
ซึ่งความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ร้านเห็นบอกว่าลูกค้าสามารถออกแบบอาหารของตัวเองได้เอง
ได้เลยค่ะค่ะเราจะมีน้ำแกงจากสูตรของเชฟอุทัยนะคะ
ยังไงคะ
ให้เลือกสามอย่างก็คือมัสมั่นเขียวหวานพะแนงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นตำรับโบราณเลยนะคะ
ค่ะ
คงเอาไว้ แล้วก็จะมีท็อปปิ้งต่างๆ ที่เลือกได้ก็มีทั้งเนื้อออสเตรเลีย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อแองกัสปลาคอสแปซิฟิกนะคะ เนื้อไก่เนื้อหมูคัดพิเศษ
อืม
กุ้งย่างต่างๆ
อืม
หรือจะมีเมนู vegan vegetarian นะคะ ก็เป็นผักรวมก็มี
อ๋อเป็นวีแกนด้วย เห็นบอกว่าเลือกความเผ็ดอะไรต่างๆได้กี่ระดับนะฮะ
ห้า ระดับค่ะ
ห้าระดับคือหนึ่งเผ็ดสุดหรือหนึ่งน้อยสุด
หนึ่งน้อยสุด ห้า เผ็ดสุด แต่ว่าระดับที่แนะนำสำหรับคนไทยคือระดับสามก็คือจะแบบว่ามีรสนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนระดับหนึ่งระดับสองก็ส่วนมากจะเป็นต่างชาติ
อ่ะมาที่เมนูตรงนี้ดีกว่านะคะอยากจะดูตรงนี้ก็
นี่ไงนี่ไง อ่า
โรตี
คือเป็นแกงเขียวหวานปลากินกับโรตี
เป็นปลาคอสครับ
เส้นนี้กี่บาทนะคะ
เซตนี้นะคะสองร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
อันนี้ไปแล้ว
แล้วอันนี้เป็นอะไรฮะอันเนี้ยหมู
นี่เป็นไก่ทอดค่ะไก่ทอด
ไก่ทอดแกงเขียวหวานไก่ทอด
ใช่แกงเขียวหวานไก่ทอด
แล้วถ้าเป็นคนไทยอ่ะชอบอันไหนที่สุดแล้วถ้าเป็นต่างชาติเขาชอบอันไหนที่สุด
ค่ะถ้าขายดีสุดๆจะเป็นจานนี้เลยค่ะคนไทยเราอ่ะจะชอบแกงเขียวหวานเพราะว่าจะมีความจัดจ้านฝรั่งก็หลากหลายนะคะแต่ฝรั่งจะชอบทานแกงมัสมั่นค่ะ
ใช่
แล้วอันนี้ที่มันมาเป็นกระป๋องนี้คือยังไงฮะ
ครับ อ่าอันนี้เป็น product ที่เรา ผลิตขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าที่แบบทานและชอบติดอกติดใจแต่ไม่สามารถที่จะนำกลับได้เราก็เลยผลิตเป็นกระป๋อง
อืม อ๋อ
อ๋อนี่ไงเชฟอุทัย
ใช่ครับ
ก็คือเอาเอาไปอุ่นทานที่บ้านได้
เขียนเชฟอุทัยเลย
ใช่ครับเปิดทานได้เลยใช่ครับ
นะฮะ
อ่าอันนี้
อร่อย
ตอนนี้
แต่ว่าตัวนี้ที่หน้าตาแตกต่างมากเลยอันนี้เป็นอะไรคะ
อร่อย
สปาเกตตี้พะแนงกุ้งย่างไข่กุ้งค่ะ
อ่า
มันเป็นการเหมือนเอาฝรั่งกับไทยมาปนกันใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออจานเท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยห้าสิบค่ะ
แล้วร้านอยู่ที่ไหนหลายคนเห็นนะบอกโอ้โหหน้าตาดีขนาดนี้อยากไปทานแล้วอ่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะร้านเราสาขาแรกจะอยู่ที่ถนนตะนาวใกล้ๆข้าวสารค่ะสาขาสองค่ะอยู่ที่เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอยู่แถวแถวถนนคลองลำเจียกอะค่ะ
อืม
อ๋อ
ค่ะที่ออกมา
สามารถทานที่ร้านได้แล้วก็สั่งกลับบ้านได้หมดเลย
สั่งได้สั่งได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
Delivery ได้ทุกช่องทาง
สั่งได้ค่ะ Delivery เนี่ยจริงๆก็มีใน Food Delivery ด้วยแต่เราแนะนำให้สั่งกับทางร้านโดยตรงก็คือทาง Facebook หรือทาง ไลน์ แอดของร้านนะคะเพราะว่าบางทีเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าจากทางร้านเองด้วย
อ่าติดต่อยังไงคะ
อ่าถ้างั้น ฝากนิดนึงครับทั้งเบอร์ Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดของร้านครับ
ได้ค่ะ Facebook นะคะ Tossakan Thai Curry House นะคะ
อืม
ส่วน ไลน์ แอดนะคะ แอท ทศกัณฐ์ ดอท ที เอช ค่ะ
อร่อย
ค่ะ
อืม
ส่วนเบอร์โทรนะคะ
ครับ
ศูนย์ สอง ศูนย์ หก แปด หก สี่ แปด แปด นะคะ
ที่ต้มยำอมรินทร์